จุ๋ยโพสต์ภาพพ่อป้ายแดงดีเจพุฒวันพ่อปีแรกอบอุ่นมาก เรียกได้ว่าวันพ่อแห่งชาติหลายๆคน ก็ลงรูปคู่กันกับคุณพ่อล่าสุดคุณพ่อป้ายแดงอย่างดีเจพุฒิชัย เกษตรศิลป์ทางด้าน คุณแม่ป้ายแดง อย่างวรัทยานินคูหาก็ได้โพสต์ภาพคุณพ่อกับลูกชายน้องพีเจพร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันพ่อนะคะทุกคน Happy Father's Day พ่อลูกอ่อนป้ายแดง สนามจริงได้เริ่มแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลสนามซ้อมขอบคุณพ่อพุฒนะคะ ที่คอยดูแลแบ่งเบาหน้าที่แม่ทำทุกอย่างยกเว้นให้นมเท่านั้น ยอมอดนอนไปด้วยกันทุกคืน ช่วยแม่ได้เยอะมาก รักที่สุดในโลกเลย @พุทธ_dj รูปสุดท้ายพีเจยิ้มขอบคุณพ่อๆที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับ น่ารักมากๆน้องพีเจ คิ้วดก ผมดก จมูกโด่งตั้งแต่เด็กเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ